สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคอนโดลุมพินีนะครับ ที่ นราธิวาสเจ้าพระยานะครับ ลุมพินีเพลส อยู่ที่ชั้น สิบสอง นะครับ ห้องเป็นแบบสตูดิโอ นะครับ เป็นอย่างนี้ เข้ามาแล้วข้างนี้ก็มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ อ่างล้างมือขนาดใหญ่นะครับ เป็น นี่ อ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีโต๊ะกินข้าวนะครับโต๊ะทานข้าวเก้าอี้สองตัวชั้นวางทีวี ครับ เตียงนะครับ ที่นอนขนาดห้าฟุต นะครับตู้เสื้อผ้า แอร์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู มาดูวิว นะครับ อาคาร C นะครับ เป็นอาคารด้านหน้าสุด เนาะเป็นวิวเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ ต้องบอกว่าอาคาร C นี่ไม่ได้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาทุกทุกห้องเนาะห้องนี้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา มาดู ส่วนที่เป็นครัว อันนี้เคาน์เตอร์ครัว ครับมีชั้นแขวน นะครับซิงค์ล้างนะครับไมโครเวฟ ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ระเบียง ระเบียงตากผ้านะครับ มี ซักผ้านะครับสองฝา อัตโนมัติ อืม ตู้เย็นสองประตูเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ ห้องสวยเฟอร์นิเจอร์ครบนะครับ